สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ บริเวณจุดชมพญานาคบั้งไฟพญานาคนะครับ <coughs> บรรยากาศณเวลานี้ สิบสี่นาฬิกา ร้อนครับ แต่ความร้อนไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับพวกเรา นะครับ บรรยากาศ ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ที่มองเห็นข้ามแม่น้ำไปด้านหน้านั่นก็คือ ฝั่งสปป.ลาวครับผม วันนี้ถ้าเป็น วันออกพรรษาแล้วครับ คนจะแน่น ถนนเส้นนี้จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนทั้งหมดแล้วครับ ที่พักจองเต็มครับ แต่ด้วยสถานการณ์วันนี้ โควิดเริ่มซาครับ เรามีภารกิจที่จังหวัดหนองคาย เสร็จภารกิจเราสามารถที่จะเข้ามา เที่ยวชมบริเวณนี้ได้ เก็บภาพสวยๆไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วครับ นะครับ บรรยากาศ ความสวยงามของแม่น้ำโขง มองข้ามฝั่งไปก็จะเป็น ฝั่งสปป.ลาวนะครับ อ่าเดี๋ยวซูมซะหน่อย นะครับ บรรยากาศยามนี้แดดดีเหลือเกินครับ แดดดีเหลือเกิน บรรยากาศตรงนี้ก็มี สถานที่ออกกำลังกาย ของชาวอำเภอโพนพิสัยครับ <coughs> ความงดงาม รูปปั้นพญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ที่หลายๆท่านที่พวกเราได้ศรัทธากัน แม่น้ำโขงวันนี้นะครับ ไม่ได้เหือดแห้ง สายน้ำสวยงาม ฝั่งสปป.ลาวก็เขียวขจีด้วยครับ ฝั่งเราก็โอเคอยู่ เขียวเหมือนกัน ฝนก็ตกมาสองสามวันที่แล้ว <coughs> ถามชาวบ้านที่เนี่ยครับ ที่นี่มีฝนตก ก็คือทำให้บรรยากาศ ดีครับ โอเคครับผม นะครับ สายน้ำที่ไหลยาวของแม่น้ำโขงครับ บริเวณอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ความสวยงามที่ไม่จืดจางครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ขอกำลังแรงใจทุกๆท่าน เป็นแรงใจสำหรับการทำงานของพวกเราในคลิปต่อไปนะครับ มีโอกาส เราจะกลับมาใหม่ครับผม สวัสดีทุกท่านทุกทุกท่านครับครับ